หนึ่งกำลังใจให้เขาอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ถามถึงเรื่องของอนาคตต่อไปนะคะว่า จะทำการเปิดหมวกอย่างนี้ต่อไปหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
ดิฉันว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน มันมีเริ่มต้นมันก็ต้องมีสิ้นสุดค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่อยากเป็นมันต่างกัน
อืม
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 สิ่งที่อยากทำในอนาคต หนูอยากจะเปิดร้านขายโลงศพ
ฮะ
จริงเหรอคะ
อยากเปิดร้านขายโลงศพในส่วนที่คนมีสตางค์ ก็ซื้อไปสิ
ครับ
ในส่วนที่ศพยากไร้
อ๋อมันก็มีช่องทางที่ทำเพื่อสังคมได้เหมือนกัน
บริจาคไปเลย อ่าฮะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำก็คืออยากจะทำ พิพิธภัณฑ์ <laughs> หุ่นขี้ผึ้งแล้วก็มีแกลเลอรี่แบบว่ามีภาพถ่ายต่างอิริยาบถ
อืม
ค่ะ
ต่างๆของชม้อยอะไรประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็เอาเงินที่เข้าชมในส่วนนั้นน่ะไปทำเพื่อการกุศลไป
อ๋อ ครับ
อะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
นั่นคือสิ่งที่อยากจะทำแต่สิ่งที่อยากจะเป็นนะคะก็คืออยากจะเป็นตลกนี่แหละค่ะแต่เป็นตลกที่มันพึ่งได้นะคะ
อืม เป็นศิลปินที่จะเข้าวงการเลยไหมครับ
ตอนนี้อยู่ในวงการอยู่แล้วค่ะ
<laughs> วงการอะไร
นะคะวงการตลกนะคะตอนนี้เล่นตลกอยู่กับพี่โจอี้ดอกกระโดนนะคะเป็นตัวเล่นกับพี่โจอี้ดอกกระโดน
<laughs> โอเค อ๋อครับ อืม
นะคะแล้วก็สิ่งที่อยากจะเป็นก็คืออยากจะเป็นตลกที่พึ่งได้นะคะเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้
ครับ อืม
ก็คืออยากจะให้กำลังใจคนที่กำลังดูรายการอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะว่า
ครับ
เอาปรัชญาชีวิตของชม้อยไปใช้ได้นะและจะไม่มีความทุกข์เลย
อืม ครับ
ค่ะ
เช่น ให้อยู่กับทุกวันนี้อย่างมีความสุขที่สุดนะคะ
ครับ
อย่าไปกังวลกับอนาคต
อืม
แล้วก็อย่าไปเป็นทุกข์กับอดีต
อืม
เพราะว่าอนาคตยังมาไม่ถึงและที่สำคัญก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่าด้วย
ครับ <laughs> ครับ
และแต่อดีตนะคะเป็นครูที่ดีที่สุด
อืม
เป็นกระจกสะท้อนเงาให้ดีที่สุดดังนั้นขอให้มีความสุขกับทุกๆวันนี้
อืม ครับ
แล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับเราค่ะ
ครับทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ค่ะ
ความสุขก็คือได้ทำความดีเล็กๆแต่มันใหญ่เท่าฟ้าอย่างที่คุณป้าเล่าให้ฟังนะคะ
อืมครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะคุณโดมล่ะคะ
ทางคุณโดมล่ะครับ
ครับลงปัจจุบันนี้นะครับทำอยู่รายการแรงคิดทีวีนะครับช่องทีวีไทยนะครับก็มีผลงานการแสดงนะครับอยู่ด้วยในรายการแรงคิดทีวีทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้าทางช่องทีวีไทยครับ
อืม ครับ
แล้วก็สิ่งที่จะทำต่อไปก็ยังคงทำต่อไปนะครับสิ่งที่ดมทำอยู่จุดๆนี้จะรักษาความดีตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็โครงการที่จะคิดไว้นะครับก็คือศิลปะดนตรีกีฬาพัฒนาใจก็คือจะทำให้
โอ้โห
ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะเยียวยานะครับกลุ่มเยาวชนจะเจาะกลุ่มเยาวชนก่อนนะครับและจะใช้พลังต้นกล้ากลุ่มเยาวชนนี่แหละครับมา
ครับ
พัฒนาสังคมต่อไปครับ
อืมเห็นคุณโดมบอกว่าจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมา
ใช่ครับ
ทำประโยชน์
ครับ
กับสังคมอย่างน้อยวันละหนึ่งอย่าง
น้อง ครับน้องๆทุกคนนะครับมีอุดมการณ์มีความคิดนะครับทุกคนอยู่ที่ว่าทุกคนคิดแล้วมีความคิดนะครับอยู่ที่ว่าจะทำเมื่อไหร่จะทำตอนไหนนะครับ
อืม
ก็ตื่นเช้าขึ้นมานะครับลองถามตัวเองว่าวันนี้คุณให้อะไรแก่สังคมแล้วยังนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของนะครับก็คือเป็นความคิดดีๆนะครับ ความคิดคิดดีทำดี
ครับ
ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมด้วยครับ
นะครับวันนี้พูดคุยกับ2ศิลปินข้างถนน2ดาราข้างถนนที่ต้องบอ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
กว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของการแสดงตลกเนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่เรื่องตลกอย่างเดียว
ใช
นะครับเรื่องของสังคมน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ทั้งสองท่านนะครับมอบให้กับสังคมคุณผู้ชมเองครับได้อย่างที่
่ ค่ะ
คุณโดมได้บอกไว้หรือเปล่าว่าวันนี้เราทำอะไรให้กับสังคมสักหนึ่งอย่างแล้วบ้างหรือยังถ้าทำแม้คนละหนึ่งอย่างเล็กๆแต่ทำทุกวันทำทุกคนมันก็ส่งผลต่อสังคมได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณชมอยนะครับแล้วก็คุณโดมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ และทุกท่านนะคะก็สามารถติดต่อนะคะกับรายการของเราได้ค่ะมีเรื่องราวใดนะคะน่าสนใจอยากจะแนะนำรายการติดต่อมาได้เลยค่ะที่ตู้ปน29ปนจสามเสนในพญาไทกรุงเทพ10400นะคะหรือว่าโทรศัพท์ค่ะ02 791 1226 เว็บไซต์ www.thaipbs.or.th ค่ะหรืออีเมลนะคะ thaimung@thaipbs.or.th ค่ะ
ครับติดต่อได้ตามช่องทางดังกล่าวนะครับแล้วก็สำหรับไทยมุงวันจันทร์นะครับพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต้อนรับสัปดาห์วันแม่เลย
ค่ะใช่แล้ว
นะครับเรื่องราวของคุณแม่อายุกว่า100 ปีนะครับที่ยังอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานเหลนและก็วงตระกูล
ค่ะ
ติดตามได้ในไทยมุงวันจันทร์นะครับแล้วก็วันนี้พวกเราทั้งหมดจะลาไปด้วยภาพของมหกรรมนันทนาการเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งน่าสนใจมากๆและพวกเราทั้งหมดพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กและเยาวชนนับว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ ถ้ามีความรู้ความเข้าใจในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะถ้ามีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะแล้วนั้น ก็จะเป็นการเสริมความสามารถให้กับตนเอง และอาจจะพัฒนาไปสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติได้ ซึ่งสำนักงานพัฒนาการกีฬาและนันทนาการ ได้จัดงานมหกรรมนันทนาการเฉลิมพระเกียรติขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน มีตัวอย่างในการเลือกที่จะเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในอนาคตค่ะ
ผมต้องการให้หนึ่งคนมีหนึ่งนันทนาการ ท่านค้นหาตัวท่านเองว่าชอบอะไร แล้วก็พยายามนำสิ่งที่ชอบมาประกอบในเวลาว่าง และจะสิ่งที่ท่านนำเข้ามาเป็นเกี่ยวกับนันทนาการนั้น จะยังประโยชน์ต่อตัวท่านเองทุกด้านครับ
ซึ่งในงานนะคะมีกิจกรรมให้เลือกเรียนรู้มากมายหลายอย่างค่ะ อาทิเช่น การแสดงนันทนาการ4ภาค นิทรรศการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านนันทนาการ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งผู้ที่สนใจก็ไปกันได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 10 สิงหาคม เวลาบ่าย 2 โมงถึง 2 ทุ่ม ที่สนามกีฬาแห่งชาติปทุมวัน กรุงเทพมหานครนะคะ